ก้าวไกลชนะปาร์ตี้ลิสต์แต่บ้านใหญ่ได้ตั้งรัฐบาลอันนี้ต่างหากคือทฤษฎีใหม่ก้าวไกลชนะกระแสแต่บ้านใหญ่ได้ตั้งรัฐบาลแล้วบ้านใหญ่ได้ตั้งรัฐบาลโดยการที่ทำให้ พรรคเพื่อไทยและพรรคอนุรักษ์นิยมรวมกันได้ก้าวไกลก็จะชนะกระแสอีกแหละแต่บ้านใหญ่เขาก็จะต้องผนึกกันแล้วอยู่ให้ได้เหมือนกันมันเป็นเรื่องการ survive ของบ้านใหญ่ซึ่งบ้านใหญ่ไม่ใช่แค่เครือข่ายนักการเมืองนะมันลามไปจนถึงเศรษฐกิจความมั่งคั่งในท้องถิ่นของตระกูลเหล่านี้ว่ายังต้องอยู่ต่อมันก็คือบ้านใหญ่แม่งยึดอำนาจได้นี่มันก็จะอยู่ในสองนคราอีกแบบหนึ่งคือสงครามในระดับท้องถิ่นก็คือการต่อสู้ของบ้านใหญ่ดิ้นรนจะอยู่รอดยังไงบางคนก็จะส่งลูกหลานไปอยู่ก้าวไกลแล้วด้วยซ้ำ ผมยกตัวอย่างสถานการณ์อันหนึ่งของการวิเคราะห์ให้ฟังดีกว่า ในทางรัฐศาสตร์เองเนี่ย มันมี2 moment สั้นๆในหลังเลือกตั้งนะครับ ใน moment แรกคือเราก็จะเฉลิมฉลองโอ้ยก้าวไกลแม่งชนะหมดเลยบ้านใหญ่แม่งพังแน่ๆบ้านใหญ่เจ๊งไปแล้วเห็นไหมว่า บ้านใหญ่แบบแพ้ในปาร์ตี้ลิสต์ทั้งหมดถูกไหมครับน้อยมากที่บ้านใหญ่จะชนะในปาร์ตี้ลิสต์สุพรรณบุรีแม่งพังบุรีรัมย์แม่งพังเชียงใหม่แม่งพัง อันนั้นคือ moment แรกโอ้โหนี่ก้าวไกลแม่ง landslide ใช่ไหมครับ แต่ moment ที่2เราพบอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าหลังจากที่ก้าวไกลชนะ ก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ยเฉยๆนะ moment ต่อจากนั้นก็คือว่า อาจจะเป็นสองนคราแบบใหม่ไงแต่ผมว่ามันเป็น multiverse มากกว่าก็คือว่า ก้าวไกล ชนะปาร์ตี้ลิสต์ ใช่ไหมครับแต่บ้านใหญ่ได้ตั้งรัฐบาล อันนี้ต่างหากคือทฤษฎีใหม่ ถูกไหมครับ ก้าวไกลชนะกระแสแต่บ้านใหญ่ได้ตั้งรัฐบาล แล้วบ้านใหญ่ได้ตั้งรัฐบาลโดยการที่ทำให้ พรรคเพื่อไทยและพรรคอนุรักษ์นิยมรวมกันได้ ใช่ไหมครับฉะนั้นบ้านใหญ่ที่ยังคงอยู่ในพรรคเหล่านี้ทั้งหมดไล่ตั้งแต่เพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ4พรรคใหญ่เว้นประชาธิปัตย์ซึ่งโหวตให้ด้วยเนี่ยมันก็คือบ้านใหญ่แม่งยึดอำนาจได้นี่มันก็จะอยู่ในสองนคราอีกแบบหนึ่งก็คือคนอยู่ในมันไม่ใช่นคราแบบง่ายๆแค่ว่าเฮ้ยมันมีอนุรักษ์นิยมชนะไม่ใช่นะมันคือสงครามในระดับท้องถิ่นก็คือการต่อสู้ของบ้านใหญ่ดิ้นรนจะอยู่รอดยังไง บางคนก็จะส่งลูกหลานไปอยู่ก้าวไกลแล้วด้วยซ้ำถูกไหมครับ ฉะนั้นถ้าเรามองจากในท้องถิ่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอนุรักษ์นิยมมันเป็นเรื่องการ survive ของบ้านใหญ่ซึ่งบ้านใหญ่ไม่ใช่แค่เครือข่ายนักการเมืองนะ มันลามไปจนถึงเศรษฐกิจความมั่งคั่งในท้องถิ่นของตระกูลเหล่านี้ว่ายังต้องอยู่ต่อ ใช่ไหมครับและสำหรับผม ก้าวไกลก็จะชนะกระแสอีกแหละ แต่ บ้านใหญ่เขาก็จะต้องผนึกกันแล้วอยู่ให้ได้เหมือนกัน ใช่ไหมครับเพราะว่ายังไงการเมืองเนี่ยการเมืองเรื่องการเลือกตั้งสิ่งสำคัญอันหนึ่ง electoral politics เนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรม ที่มีวงรอบของมัน ใช่ไหมครับเราเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าถ้าคุณไม่ทำรัฐประหารแบบประยุทธ์เนี่ย คุณจะกลับไปสู่วงรอบนี้นะ ใช่ไหมก็คืออ้าวเดี๋ยวแม่งเริ่มเสร็จเลือกตั้งชาติเสร็จนะเดี๋ยวแม่งไปต่ออบจ.อบจ.เสร็จเดี๋ยวแม่งไปต่ออบต.เทศบาลแล้วเดี๋ยวแม่งกลับไปตั้งเลือกตั้งใหญ่ เห็นไหมฮะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้แล้วมันมีอะไรที่มากกว่านี้อีกล่ะเอากำนันผู้ใหญ่บ้านมันขึ้นอยู่กับใครแม่งคุมมหาดไทยอสม.แม่งขึ้นอยู่กับใครคุมสาธารณสุข ถูกไหมครับ นโยบายเกษตรที่จะ แจกที่ดินอ่ะแม่งอยู่กับเกษตรเห็นไหมฮะฉะนั้นมันอยู่ที่การต่อรองสิ่งเหล่านี้ด้วย ใช่ไหมครับ